สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเข้าสู่ช่องเกษตรหัวดำเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ทงอยู่ท่าคือเก่าครับผมครับมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาใส่หมองอีกคือเก่าครับผมครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 3เนาะครับเนาะ ของเดือน พฤศจิกายนนะครับ2563นะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วง ลมหนาวกำลังเข้ามาเนาะครับเนาะลมพัดว่อยๆครับผมครับ เขากำลังสิถอกนะครับกำลังสิเหลืองนะครับอีกประมาณจักอาทิตย์2อาทิตย์เนาะครับเนาะก็คงสิได้เกี่ยวกันสำหรับผู้ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะ แต่มื้อนี้นะครับผมครับสิพาพี่พาน้องมากางมองเนาะครับเนาะ สำหรับกางมองมื้อนี้ครับผมครับสิเป็นจังไดสิหมานหรือบ่หมานไปเบิ่งกันครับผมครับไปครับพี่น้องครับ
Okay.
โอ้ยติดแล้วพี่น้อง ดีดนาวนาครับผมครับ โอ้แสดงว่าเป็นผลอยู่ครับโอ้ เอาแล้ว เอาต่อไปก็สิพาพี่น้องลงยามนะครับเด้อบัดนี้ครับ มาแล้วมาแล้ว อ้าว ถึงตัว อย่าเด้อ <laughs> หลุดซะละ ตัวนี่ มองสีเย็น บ่ได้กินปลา ใจได้แค่มอง หนึ่งตัว เว้ย หนาว
Oh no!
น้ำก็ได้ สองตัว โอ้ แดงจริงๆ ครับผมครับ ได้อยู่ครับผม ก็พอได้ต้มครับผม ต้มแลงครับ นะครับ ทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ ในมื้อนี้ที่ผมมากางมองมื้อนี้มันก็คือเป็นวิถีชีวิตนะครับ ของไทบ้านบ้านเราอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ การหาอยู่หากินนะครับเนาะ ที่เราสิบ่ได้มีอิหยังสวยหรูดอกครับ ก็จั่งซี้ล่ะ ชีวิตบ้านเราก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ หากินไปมื้อๆไปนะครับ พอได้กิน พอได้เลี้ยงลูกไปแต่ละมื้อหั้นล่ะครับผม ถ้าถามว่าให้มันมีคือผู้อื่นบ่ มันก็บ่สู้เขาเจ้าดอกครับ แต่ว่ามันถามแค่ว่ามันมีแค่ว่าเราสิพอใจส่ำใดแค่นั้นล่ะครับ เราสิพอส่ำนี้บ่ ถ้าถามว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราพอ มันก็เกิดความพอเพียงในตัวเรานั่นล่ะครับ เกิดความพอเพียงในตัวเรานั่นล่ะ ถ้าเราพอแล้ว ส่ำนี้มันก็เป็นความสุขแหละครับ ส่ำนี้ครับผมครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็ได้เวลาอันสมมาพาควรแล้วเนาะครับ ก็สิได้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปหน้าจั่งใดนะครับ มีอิหยังดีๆก็ผมก็สิเอาคอยทยอยลงคลิปไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับผู้ที่รับชมนะครับ วิดีโอนี้เนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ